กลับสวัสดีกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kwanhavila เนาะ ก็ New Mini Battle นะครับผม เปลี่ยนเป็นเออไม่ใช่เปลี่ยนเป็น <laughs> เมื่อก่อนชื่อเกม Crazy Bomb สองครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็น New Mini Battle นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องเติมครั้งแรกนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับ ก็มันก็จะมีตามนี้เลยครับ นี่ผมได้เติมไปแล้วนะครับ เท่าไหร่อ่ะสามสิบสี่ บาท หรือว่า สามสิบสาม บาทนั่นแหละนะครับผม เป็นเงินจากในมือถือนะครับ เป็นเงินในซิมอ่ะนะครับผมในซิมมือถือนะ เราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บัญชีนะครับ Google Pay อ่ะ นะครับ ผูกกับ ผูกผูกกับอะไร มีบัญชีนะครับ แล้วก็ซื้อนะ การเติมนะครับ โอเคเรารับเลยนะครับ ปั๊บนี่นะครับ เติมครั้งแรก เดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าซื้อที่ไหนนะฮะกดที่เรากดด้านบนนะ ตรงเพชรนะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เนี่ยครับ ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ ตรงนี้ผมชำระเงินด้วย ด้วยไอเนี้ยนะครับ ด้วยซิมมือถือนะเนี่ยครับ ถ้าเรามีเงินในซิมมือถือนะครับ เราก็กดซื้อได้เลยนะครับ ของผมนะ ซื้อได้เลยนะครับ ไม่เหมือน Android เอ้ยไม่เหมือน iOS นะครับ แล้วก็ไม่ไม่ใช้บัตรไม่ใช้อะไรด้วยนะครับผม ต้องขออภัยในความสว่างแสงที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะ โอเคนะครับ ซื้ออันอื่นๆก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้ถ้าซื้อตรงตัวตัวนี้นะครับ จะได้ยศด้วยนะ ได้ยศแล้วไม่รู้ว่าได้อะไรมาเพิ่มเดี๋ยวดูข่าวก่อน มันส่งข่าวมาเมื่อกี้ อ้าวไม่เห็นมีเลย ได้อะไรบ้าง เดี๋ยวดูก่อน ได้เพชรมาแล้วนะครับ ได้เพชรมาแล้วได้อะไรอีกอ่ะ อ๋อได้อาวุธนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่อาวุธ อาวุธตอนนี้อยู่ระดับสี่แล้วนะ เอส สี่ แล้ว โอ้โห อัพเป็น เอส ห้า นะฮะ โอ้โห เอส หก เลยเหรอ เอาโห อันนี้ถ้าเราใส่นะครับ เราสามารถดูได้นะว่า พลังของเราเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะ เดี๋ยวเราลองไปใส่ดูอีกทีนึงนะ ใส่อันนี้ เราต้องเลือกอาวุธในการใส่นะครับ อันนี้ สามหมื่นแปดร้อย ไม่เยอะเท่าขวาน ใส่ขวานเล่นก่อนแล้วกัน ถ้างั้นมันเป็น เอส หก แล้วนะครับ มันจะแรงกว่าอาวุธอื่นเนาะ อาวุธแต่ละอาวุธนะครับผม จะดีไม่เหมือนกันเนาะ เคียวนี้ก็จะสามารถขุดขุดดินนะครับ หรือขุด สถานที่ต่างๆทำให้ศัตรูนะครับ ตกไปตายเองได้นะครับ ขวานนี่ก็จะทำให้ลด เอส พี ลด อันตินะ ถ้าโดนเข้าไปจังๆนะครับ จะลดอันติลดอะไรมั้ง ปืนโค้งนี่จำไม่ได้ สายฟ้านี่น่าจะล็อกนะครับ ล็อกไม่ให้ใช้ skill มั้งนะครับ อันนี้ยศนะครับ กดเข้ามาที่ยศ นี่เลื่อนขั้นนะครับ โอ้โห เป็นยศไอ้นี่เลยอ่ะ สิบเอกเลยอ่ะนะฮะ เติมแค่ สามสิบสาม บาทเองนะ รับรัวๆนี่รับรัวๆรับอะไรวะ อ๋อ อันนั้นมันคือเติมอัพยศ ไม่น่าเกี่ยวกัน โอเคนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ เติมซื้อแล้วก็ได้อาวุธมาได้อะไรมานะครับ เผลอๆจะได้รับเพชรทุกวันหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ นี่นะครับสะสมการเติมนะผม อ๋ออันนี้คือยศจ่าสิบเอกนะครับถึงได้รับ เดี๋ยวดูอันที่หนึ่งมีอะไรให้รับบ้างอันที่สองไม่มีเนาะ อันที่สามก็ไม่มีอะไรให้รับแล้วนะครับ มันไม่เหมือนกับการเติมสะสมเพชรนะครับผมนะเติมแค่ครั้งแรกเฉยๆเนาะแต่ก็ได้รับ ของที่ที่ดีที่มันหาแบบเอออาวุธเราก็จะแรงขึ้นกว่าเดิมนะ โดยเฉพาะได้ขวานมาเสริมนะครับ เดี๋ยวดูในกระเป๋ากันมีอะไรบ้าง อ่ะเปิดใช้หมดเลยโอ้โหได้หินฮะโอ้โหหินอีกหินม่วงโอ้โหหินม่วงหินส้มโอ้โห รัวๆครับ อ๋อนี่เป็นแร่หลอมชุดอาวุธ ชุดแต่ง อี พี ครับ เอาอันนี้มันแจกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอตอนที่เราเปิดได้ กล่องนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับมันจะเป็นไอเทมติดตัวนะครับซึ่งสามารถนำมาใส่กับตัวละครมันจะเป็นไอเทมเล็กๆนะครับ เสริมพลังเหมือนกัน น้ำยา รีสัตว์เลี้ยงเดี๋ยวเราไปที่รูนก่อนฮะ รูนของเราเป็นยังไงบ้างอ่านี่ครับใส่ได้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะหลอมรูนกันสักนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าวิเคราะห์รูนเออ ปึ๊บอ่า ปึ๊บอ่าสวยปึ๊บอ่าแล้วติดรัวๆเลยครับเดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนสีมันสักหน่อยแล้วถ้าได้เยอะ เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใส่แทนสีเขียวนะให้มันแรงขึ้นนะครับ เพิ่มอันนี้ได้ด้วยเหรอ อ่าติดครับเอามีสีฟ้าด้วยนะครับ ลืมไปบอกครับที่แล้วว่า ต้องเป็นสีฟ้าก่อนถึงเป็นสีม่วงสีม่วงแล้วเป็นสีส้มโอ้โหแตกครับผมเจริญ มันแตกครับท่านผู้ชมทุกท่านแย่แล้วยังดีที่เราได้นี้มา นี่เท่าไหร่อ่ะสามหมื่นเดี๋ยวลองใส่อันเดิมนี่ อ่าถ้าใส่อันนี้พลังจะเพิ่มนะครับเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะมากกว่าสีเขียวนะครับ ผู้เล่นใหม่นะครับใครที่ดูคลิปผมนะครับก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นผู้เล่นเก่านะครับก็กลับมาเล่นเนาะก็อะไรที่ลืมไปบ้างผู้เล่นเก่า ถ้าได้มาเห็นก็อย่าลืมมาพูดมาคุยกันได้นะครับผมนะ โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเติมเงินแค่ครั้งแรกนะครับก็ได้ได้โอเคอยู่นะ อันนี้รับเลเวลสามสิบนะครับอ่างเปานะไม่ต้องห่วงนะครับตั้งแต่เลเวลสิบถึงยี่สิบถึงสามสิบ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยจะได้รับอ่างเปารับเพชรรับอะไรเยอะแยะเลยนะครับรับรูนรับอะไร อันนี้กล่องนะครับเอาหมุนสักทีนึงให้คุณผู้ชมได้ดูว่าตรงนี้มันมีอะไร อืมโอ้โหได้รับเยอะเลยเนี่ยได้ ได้โอ้โหได้หินหลอมอ่ะ ได้ได้รูนอ่ะ อย่าไปใช้เพชรนะครับ เก็บเพชรไว้ก่อน ไว้ซื้อ ไว้ซื้อปีก หรือไว้ซื้ออะไรก็ได้ หรือเอาไว้ทำอะไรที่มันดีกว่านี้นะครับผมนะ อืม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมไปเติมครั้งแรกกันนะครับผมได้อาวุธขวานนะ มาเสริมได้เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเราเนี่ย อ่า ยังไงเล่นไปแล้วเนี่ย มันก็จะ มันก็จะมีอาวุธให้เราอยู่แล้วนะครับ โดยเช่นอาวุธอันไหนอะ เอ่อ น่าจะเป็นปืนกลนะ ปืนกลอะไรประมาณเนี้ย อันเนี้ยหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ คล้ายๆแบบนี้เลย มันจะแจกตอนเราเราเลเวลสูงอะนะครับ อันนี้ผมก็เคยมีนะ ปืนนรกตอนนั้นเติม แล้วมันก็เริ่มแจกเป็นอีเวนต์ไป ไอ้พวกนี้มันก็แจกมานะครับเนี่ย พวกเนี้ย เริ่มแจกมาเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเติมถึงขนาดนั้นอะไรอย่างนั้นนะครับ หลังๆมามันก็อาจจะมีอีเวนต์มาเรื่อยๆ กิจกรรมมาเรื่อยๆนะครับ ก็รอทำกันไปเนาะ โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม